ให้มันเน่าตาย
คือจะให้ดีก็คือให้ฝนตกก่อนสัก2 วัน
สักหน่อยนึง
ครับ เพื่อให้ดินมีความชื้น
แล้วถ้าฝนไม่ตกนี่คือรดน้ำให้มันชุ่มได้
ได้ครับพี่แต่ต้องมีระบบน้ำครับ
อ๋อ
สำหรับคนที่ไม่มีระบบน้ำก็คือรอฤดูกาล
ของพี่ไม่รอนะพี่ใช้ระบบหาบกับหิ้ว
อันนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับพี่
ประมาณ50ต้นนี้พี่หาบกับหิ้ว
ครับจะเป็นต้องเอียงก็ได้นะครับ
เดี๋ยวถามพี่ตั้มก่อนบางคนบอกว่า ถ้าปลูกเอียงเนี่ย
ถ้าเอียง
มันแตกต่างกันยังไงฮะมันยังเป็นโจทย์ที่มัน
ถ้าเราเอียง
มันยังถกเถียงกันอยู่ครับ
แล้วด้านล่างหน่อจะขึ้นยังไงพี่
อ๋อโอเคฮะ
ครับ
ฮะ
ก็เหมือนกันนะครับบางทีทฤษฎีเยอะไปก็ไม่ดีครับเพราะไผ่ไม่ว่าเราจะปลูกลึกหรือว่าตื้นเขา
อยู่ได้
เขาก็ออก
ประมาณ 25-30 เซน
ถ้าลึกเกินไปบางทีน้ำจะลงไปไม่ถึง
ครับ
อันนี้ต้องใช้มือใช่ไหมครับใช้พวกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
ได้
ได้ครับแต่ไม่มี เดี๋ยวต้องรบกวนท่านประธานด้วยนะครับวันนี้จะได้สัมผัสดินด้วย ดินมันเป็นยังไงฮะ
เพื่อว่าอะไรเงี้ย
เพื่อไม่ให้มันเปื้อนมือ
จริงอันนี้ได้ใช่ไหมครับ
ที่สำคัญต้องเหยียบให้แน่นด้วยไหม
ใช่ครับเพื่อไม่ให้มีอากาศ
ให้มันแนบกับ
เพื่อไม่ให้
ตามรบกวนเลยพี่ตามสบายเลยนะเหมือนเราปลูกในสวนเลย
ถ้าในช่วงหน้าแล้งให้เรา ทำเป็นร่องไว้ ครับแต่ถ้าหน้าฝนให้เรา
อีกทีนึงครับผม
ให้เรากบเสมอกับหน้าดิน
อาจารย์สวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ สวนไผ่กรรณิกา สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับก็อาชีพหลักก็คือทำพันธุ์ ตัดลำแล้วก็แปรรูปไผ่ซางหม่นนะครับ รู้สึกดีครับได้มาเสวนาที่นี่ ก็ได้ให้ความรู้องค์ประกอบไปเยอะ แล้วก็ได้รับความรู้เพิ่มกลับมาเยอะเหมือนกัน สิ่งที่คาดหวังนะครับก็คือ ได้มาแชร์ความรู้ให้พี่ๆน้องๆอาจจะไม่มากก็น้อยก็ ถ้าตอบคำถามได้ผมก็จะตอบทุกคำถามครับ
ปกติแล้วพี่ตั้มนี้หลักๆเลยของที่บ้านเราทำอาชีพอะไรพี่
ที่บ้านเลยก็ทำไม้ตะเกียบครับ
ครับ
แต่ก็กิ่งพันธุ์นี่ก็เป็นอาชีพเสริม แต่ทุกวันนี้กลายเป็นกิ่งพันธุ์เนี่ยเป็นอาชีพหลัก
อ๋อ
ผมก็เก่งอยู่เรื่องเดียวครับเรื่องขยายพันธุ์ เรื่องอื่นผมก็ต้อง <laughs> เรื่องอื่นผมก็ต้องมาแลกเปลี่ยนความรู้จากท่านอื่น ได้วิชาเผาถ่านจากลุงสาไป ก็ จะเอาไปจัดการที่สวนนะครับ ถ้าเป็นเรื่องกิ่งพันธุ์ผมก็ พอให้ความรู้ได้ แต่ก็ไม่ได้ ห่วงห้ามวิชาอะไรก็ สอนให้ได้หมดถ้าท่านใดไม่เข้าใจก็ถามในกลุ่มได้ครับ
เดิมทีนี้ทำตะเกียบ
ใช่ครับ
จากพื้นเพเราใช้ไม้ตัวไหนตรงนั้น
ซางนวลครับ
ซางนวลเนาะ
คือเริ่มต้นจริงๆอ่ะก็คือ เริ่มมาจากการแปรรูปทำไม้ตะเกียบไม้เสียบอาหาร ทีเนี้ยวัตถุดิบคือเริ่มไกลครับเราก็เลยแบบเริ่มขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์เพื่อปลูกในที่ของเราเองประมาณ 50 ไร่ ในตอนแรก การทำกิ่งพันธุ์ตอนแรกเนี่ยเป็นอาชีพเสริมมากกว่าครับ แต่ทีนี้การผลิตกิ่งพันธุ์ ในเชิงเกษตรกรเนี่ยมีรายได้ดีกว่า
ดีกว่า
ครับ ซึ่งจะทำได้ในช่วงหน้าฝน
ครับ
ครับ คือไม้ตะเกียบเนี่ยในช่วงหน้าฝนจะเป็นช่วงที่ว่าเราทำลำบาก
อ๋อ
ใช่
มันเกี่ยวเนื่องคือความชื้นของไม้หรือยังไงพี่
ใช่ครับ คือเราต้องใช้แดดในการตากไม้
ครับ
ครับ ทีนี้ไม่ไม้เวลาเราตากแล้วอะไม้ไม่แห้ง
ครับ
เราก็เลยต้องหาอาชีพอีกหนึ่งอาชีพที่ว่าในช่วงหน้าฝน
อืม
ครับ ก็เลยได้ลองขยายพันธุ์เนี่ยแหละครับพี่
อ๋อจริงจริงๆมันเป็นทางเลือกเนาะแต่ตัวนี้เป็นอาชีพหลักแล้ว
ใช่ครับ อาชีพหลักเราจริงๆนี่คือแปรรูปทำไม้ตะเกียบ ทีเนี้ยเราก็เลย ลองขยายพันธุ์ดู
ก็ติดใจ
กลายเป็นว่าชาวบ้านเริ่มสนใจในกิ่งพันธุ์ตัวนี้เราก็แจกบ้างขายบ้าง กลายเป็นปากต่อปากไป ลูกค้าก็ได้เริ่มมาสนใจ ตอนแรกก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหนเหมือนกันครับ ก็เลยลง Facebook ทีนี้ลูกค้าก็เริ่มติดต่อเข้ามาก็ สั่งซื้อเข้ามาเยอะ แล้วทีเนี้ย เราก็ได้มีการขายลำไผ่ซางหม่นเนี่ย ตอนแรกเราไม่คิดว่าเราจะขายได้ เราคิดว่าเราจะเอามาแปรรูปทำไม้ตะเกียบ กลายเป็นมีแม่ค้าจาก ปราจีนบุรี เทียนทะเล ได้มาถามหาซื้อลำไผ่ซางหม่นอ้าว ทีนี้เราก็เลยเปลี่ยนจากการแปรรูปทำไม้ตะเกียบมาตัดลำขาย ก็เลย เริ่มตัดลำขาย พอลำเริ่มขาดตลาดเราก็เลยคิดว่า จะส่งเสริมให้ชาวบ้านเขาแบบ ปลูกแล้วก็รับซื้อ เพราะบางท่านปลูกแล้วไม่รู้จะไปขายที่ไหนครับ เราก็เลยเริ่มขยายกิ่งพันธุ์ ทีเนี้ยพอเราเริ่มขยายกิ่งพันธุ์ก็ มาประมาณ10 ปี แต่เราก็ยังตามหาลำไม่เจอเลยทุกวันเนี้ย ว่าลำไปอยู่ที่ไหนหมด
ไปอยู่ไหน ไปไหนหมด
ก็เลยมีลูกค้าทั้งเก่าทั้งใหม่ครับทุกวันเนี้ย ปีหนึ่งในสวนผมก็ขยายพันธุ์หมดเลยทั้งหมด50 ไร่ แล้วก็มีลูกสวนอีกประมาณ10กว่าสวนที่ช่วยกันขยายพันธุ์แต่ละปี ช่วงหน้าแล้งเราก็ เข้าโรงงานแปรรูปตัดลำ ส่วนหน้าฝนเราก็มาขยายพันธุ์ครับ
ประมาณกี่แสนกิ่งพี่รวมๆที่ออกจากผ่านพี่ตั้มคร่าวๆได้ไหมเพราะว่า
ต่อปีนี่ประมาณแสนต้นขึ้นครับครับ
ต่อปี แสนต้นเนาะ ต่อปีของพี่ตั้มประมาณแสนต้นเนาะเพราะว่าเราจะได้ประเมินถูกว่าเนี่ย
ครับ ครับ
คือมันเป็นผล
อันนี้คือรายได้เฉพาะในช่วงหน้าฝนนะครับ
ฮะอ๋อฤดูเดียวที่การทำกิ่ง
ใช่ครับ
เราด้วยเครือข่ายด้วย
ใช่ครับ
อ๋อฮะ
เพราะไม่อย่างนั้นชาวบ้านเขาก็ไม่มีรายได้เพิ่มครับเขาก็ไม่มีตลาดที่จะ
ตอนนี้ ครับ
เหมือนเรารองรับตลาดให้ชาวบ้านด้วย
ครับตอนนี้พี่ตั้มให้ลูกค้ากลุ่มใหญ่ของเราเลยนี่ส่วนมากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นร้านห้างร้านหรือว่าจะเป็น เป็นเกษตรกร
มีทั้งตัวแทนจำหน่ายมีทั้งเกษตรกร
นะฮะ
ครับเพราะว่าเหมือนกับ บางทีเขาเบื่อการเมืองเบื่อหลายสิ่งหลายอย่าง
ครับ
ก็เลยผันตัวเองมาปลูกไผ่ในเชิงพาณิชย์มั่ง ปลูกเพื่อความสุขทางใจมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ลูกค้าเดิมก็แต่ละปีก็สั่งปีละเป็นหมื่นสองหมื่นก็มี
ดูแค่กระทะ
แค่กระทะยังหูขาด
โอ้ไปยิ่งได้ข้าวสาลีเนี่ยยิ่งสุดยอดเลย
ส่วนจากพี่ตั้มเองเนี่ยจากเครือข่ายที่ผ่านพี่ตั้มเนาะ ปีหนึ่งกี่แสนกิ่งพี่
แค่ในสวนผมก็เกือบแสนนะครับ
เกือบแสนเนาะ
ลูกสวนอีก10กว่าสวนนะครับแต่ละสวนก็ มีปริมาณออกมาหมื่นต้นขึ้นก็มี 2,000 ต้นก็มี3เหมือนเราช่วยให้ชาวบ้านเขามีรายได้เพิ่ม
ครับ
เราอุดได้ไหม
แล้วท่อเล็กมีหน้าที่อะไรครับลุง
ท่อเล็กเนี่ยเป็นตัวระบายแก๊ส
จากการปลูกไผ่นี่มันมีสำลิดผล
ครับ
คือปลูกแล้วปลูกต่อ
พี่ปูซื้อผมไปปลูกแล้วดีมีคุณภาพพี่ปูก็ไปแนะนำให้เพื่อนอีก
ครับ
ครับเป็นแบบนี้ด้วย
ต้องเอาเป็นยอดอ่อนเหรอคะ
ขั้วนี่เราจุดประสงค์กันเพื่ออะไรครับ
อยากกินขี้มือผมใช่ไหมล่ะ มาเลย
พี่ตั้มแนะนำวิธีสังเกตได้ไหมฮะสังเกตคัดแม่พันธุ์ต้นพันธุ์นี้เราต้อง
ไปถึงแปลงที่ทำดีกว่าครับแปลงที่เขาผลิตต้นพันธุ์จริงๆ
อ๋อ เพราะว่าถ้ามันไม่ได้พันธุ์แท้มันทำให้เราเสียโอกาสเนาะ
ใช่ครับเสียโอกาสเสียเวลา เสียความรู้สึกครับอันดับหนึ่ง
มันแตกต่างกัน ไม่เหมือนกัน
ไม่ แสดงว่าต้องดูที่สวนครับ ต้องไปถึงสวนต้นพันธุ์ครับสวนกิ่งพันธุ์ แสดงว่าอาจจะเป็น ซางหม่นนวลครับ
พี่ตั้มก็แนะนำเป็นว่าต้องเห็นแปลงแม่พันธุ์ซึ่งผมเห็นด้วย
ไม่จำเป็นต้องมาที่สวนผมสวนเดียวก็ได้คือทุกที่ครับที่เราไปซื้อกิ่งพันธุ์
พูดรวมๆคือถ้าก่อนเราจะอยากได้พันธุ์ที่มัน 100% เนาะต้องรู้แหล่งที่มาของแม่พันธุ์
ใช่ครับ
ครับ
ออกดอกก็ดีสิครับจะได้เก็บเมล็ดขาย ข้อดีครับ
ตกลงเป็นข้อดีหรือข้อ
ดีครับถ้าออกเมล็ดก็ดีสิครับพี่ ครับ
แต่เรากำลัง
เราจะได้เริ่มนับหนึ่งเลย
มันก็คือข้อเสียนะ
ครับ
แล้วเราปลูกพร้อมกัน
แต่การทำพันธุ์นี่การออกดอกเขาจะยากครับจะไม่เหมือนกับปล่อยให้ไว้ตัดลำ ตัวเมล็ดนี่แค่ 2-3 เดือนเราก็ทราบแล้วครับ ทราบครับการกลายพันธุ์ของเขาออกเลยครับสีเขาจะผิดเพี้ยนจากกิ่งตอนเยอะ ครับ
ทีนี้นอกจาก นอกจากอุตรดิตถ์แล้วเนี่ยพี่ตั้มยังมีที่อื่นอีกไหมฮะ
ตอนนี้ก็มี
ที่แหล่งแม่พันธุ์
เพิ่มขึ้นมาหลายจังหวัดครับ
ครับอ๋อ
ก็ต้องแนะนำว่าต้องไปดูที่แปลงแม่พันธุ์เขาด้วย
ครับครับ
ครับ
เพราะว่ากระแสไผ่ซางหม่นตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะแรงที่สุดเนาะ
น่าจะอันดับหนึ่งอะครับตอนนี้ในซางหม่น
น่าจะอันดับหนึ่งเนาะเพราะว่าจาก 4-5 ปีที่ผ่านมาตอนนี้รู้สึกว่า โอ้โหแบบภาคแข่งขันเยอะมาก
ครับ
ทีนี้ผมอยากให้พี่ตั้ม ไปคุยเรื่องลำสักนิดนึงนะพี่เนาะเพราะว่าเรื่องลำนี้พี่ตั้มก็ทำอยู่เพราะว่าพี่ตั้มนี้จะครบวงจรนะฮะในเรื่องของตั้งแต่ ส่งเสริมการขยายพันธุ์ส่งเสริมการปลูกนะฮะแล้วก็จะซื้อลำจำหน่ายลำนะฮะในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นไผ่ เลี้ยงนะฮะสร้างไผ่สร้างหม่นแล้วก็ไปถึงไผ่ตรงเนาะพี่ตั้มเนาะ
ครับ
ทีนี้พูดถึงกระแสลำเนี่ยความต้องการตลาดเป็นไงครับพี่ตั้มครับ
ของของซางหม่นหรือ
สร้างหม่นฮะเอาสร้างหม่นก่อน
อ๋อของซางหม่นเหมือนตอนแรกที่ผมขายสายพันธุ์เนี่ยเพื่อที่ว่าจะรับซื้อสายพันธุ์ของลูกค้าตัวเอง
พอรับซื้อลำคืน
ใช่ครับ
ฮะฮะ
แต่ตอนนี้คือวัตถุดิบไม่พอพี่
ครับ
คือซื้อจากสวนไหนผมก็ซื้อหมดอะลำตอนเนี้ย
อ๋อฮะ
ใช่ครับ
ครับครับ
เพราะว่าเหมือนซางหม่นจะค่อนข้างที่จะหายาก
แล้ว ครับ
ครับ
มันปัจจัยของสิ่งที่มันทำให้หายากคืออะไรพี่ตั้มฮะ
อ่า
พออธิบาย ให้ทราบได้ไหมฮะ
เหมือนตลาดต้องการเยอะขึ้นครับพี่การใช้ลำของไผ่ซางหม่นเยอะขึ้น
ครับ
การทำเฟอร์นิเจอร์เยอะขึ้น ทุกอย่างนะครับ
คือง่ายๆก็คือมันมีส่วนแบ่งกับตลาดเนาะพี่ตั้มเนาะ
ใช่ครับใช่
เดิมทีก็เอามาตีตะเกียบ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เริ่มต้น
ทีนี้พอกระแสไผ่ดีก็เอามาทำเป็นบ้านเป็นเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ทำไม้นั่งร้านทุกอย่างครับในของไผ่ซางหม่น
เนาะ ครับ เอ๊ะส่วนนี้มันเกี่ยวกับอายุไผ่ด้วยไหมพี่ตั้ม
เกี่ยวครับอายุ
มันทำให้ไผ่ขาดตลาด
ใช่ครับ
ฮะ
พี่ต้องทำสัญลักษณ์อะไรทะลุไม่ทะลุถ้าทะลุเราต้องคิดถูกโอเคไหม คิดถูก
เอาเลยเอาเลยครับเดี๋ยวประดับก่อนประดับก่อนอ่ะ แต่ว่า เครื่องบดผมยังไม่ละเอียดพอมันต้องไปร่อนพอสมควรบดร่อนเนี้ยแต่ถ้าเราทำจำนวนเยอะเราต้องมีเครื่อง
ปกติไม้ตะเกียบนี้ไม้อายุประมาณเท่าไหร่พี่ตั้มฮะ
ไม้ตะเกียบนี่คือปีขึ้นเนี่ย ก็สามารถทำได้เลยครับ
ใช้ได้เลยเนาะ
ใช้ได้เลย
แล้วไม้เฟอร์นิเจอร์แหละฮะ
เฟอร์นิเจอร์นี่ต้อง2 ปีขึ้นครับดูที่เนื้อไม้เอา
2 ปีขึ้น อยู่ที่เนื้อไม้เนาะ
ครับใช่
ทีนี้ก็คืออันนี้สองตลาดแล้วเนาะ
ครับ
ตลาดกลุ่มผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ตลาดตะเกียบ
ครับ
ฮะแต่นี้จะถ้าตะเกียบ ไปได้เยอะก็เฟอร์นิเจอร์อาจจะไม่ทันเพราะว่าตะเกียบไปก่อนทีนี้แล้วกลุ่มสร้างบ้านล่ะครับประมาณกี่ปีฮะ
ใช่ครับ สร้างบ้านนี่ก็ ดูที่เนื้อไม้ประมาณ2 ปี2 ปีขึ้นถึง3 ปีครับ
ครับครับอ๋อ2 ปีถึง3 ปี
ครับ
ตรงนั้นก็
ถ้าเป็นช่วงนี้เราจะต้องคัดเนื้อไม้ให้ลูกค้าเป็นพิเศษ
ครับ
ครับ
ก็หมายถึงว่าก็มีตลาด3ส่วนเนาะในส่วนของที่ส่วนแบ่งตลาด
ใช่ครับ ครับในส่วนคนทางเทียนทะเลเขาก็จะเอาไปกันคลื่น
ครับ
กันคลื่นกันตลิ่งพัง
ครับ
ครับ
อืม
ได้อยู่หลายๆแบบหลายๆวิธีนะถ้าเราพูดแค่ไป
มีส่วนของตะเกียบ
ครับ
เฟอร์นิเจอร์
ครับ
แล้วก็ไปงานสร้างบ้านงานโครงสร้างแล้วก็ไปงานก่อสร้างพวกนั่งร้านเนาะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อนั่งร้านนี่กำหนดอายุไม้ไหมพี่ตั้ม
นั่งร้านนี่ก็คือ2 ปีขึ้นเหมือนกัน
2 ปีขึ้นเนาะ
ครับ
2 ปี
คือเราจะไม่เอาไม้เนื้ออ่อนให้ลูกค้าเลย
ครับครับ
ครับครั้งแรกครับแต่ปกติก็ได้โทรคุยกับลุงบ่อยๆ ครับ
ตอนนี้นี่ถ้ามีคนสนใจพี่ตั้มครับเราสามารถผลิตลำไม้ได้ ตามสั่งนี้ประมาณปีหนึ่งกี่ลำอาจารย์นะพี่ตั้ม
เดือนละประมาณ4 เที่ยว10 ล้อครับสี่เที่ยว10
อ๋อ
ล้อ
จากเครือข่ายที่อุตรดิตถ์เนาะพี่ตั้มเนาะจาก
ครับ ประมาณเดือนละ2,000กว่าลำ
2,000 กว่าลำ 2,000 กว่าลำคือซื้อในเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรที่เราส่งเสริมปลูก
ใช่ครับ
แล้วรับซื้อคืน
ใช่
นะแล้วก็ส่งให้กับ กลุ่มลูกค้านี่คือ ส่งผู้ผลิตเลยไหมพี่ตั้มส่ง
ส่งถึงผู้ผลิตเลยครับ
ผู้ผลิตเลยเนาะเอาไปประกอบงานได้เลย
ใช่ครับ
ฮะ
ปลูกโชว์แล้วตั้มตัดไม้ทุกปีเลยนะ ผมคิดว่าลุงไม่เอาผมก็จะมาตัด
ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมอยากให้พี่ตั้ม พูดถึง ความต่างและความต้องการระหว่างไม้จริงนะฮะไม้จริงในตลาดเราไม้สักไม้ประดู่มะค่าต่างๆแล้วก็ไม้ไผ่มันมีความต่างยังไงฮะ
ความต่างในความแข็งแรงใช่ไหมครับพี่
ครับครับ ทุกด้านฮะมันมีความโครงสร้างแล้วก็
คือซางหม่นนี่เป็นไผ่ที่เราปลูกในสวน
ครับ
ส่วนเรื่องการขนส่งก็มีส่วนนะครับอย่างไม้แต่ละชนิด
ฮะ
การขนส่งค่อนข้างที่จะ คืออย่างไม้สักเราก็ต้องมีใบ
ใบอนุญาตฮะ
ขนส่งมีแต่ส่วนซางหม่นเนี่ยเราไม่ต้องมีใบเราไม่ต้อง
อ๋อ
และในความแข็งแรงเนี่ยไผ่ซางหม่นเขาจะหาง่ายกว่า
ครับ
และราคาก็จะถูกกว่า
ครับ
ในตระกูลไม้สักไม้ชนิดอื่นนะครับ
อืม แล้วการใช้งานใกล้เคียงกันไหมฮะ
การใช้งานผมว่าไม้ไผ่น่าจะใช้งานได้เยอะกว่า
อ๋อครอบคลุมกว่านะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ครับครับครอบคลุม แล้วหาได้ง่ายกว่าเนาะ
หาได้ง่ายกว่าครับ
ยิ่งตัดยิ่งแตก
ใช่ครับอย่าง
พวกนั้นตัดแล้วหายเลย
เราอยากทำบ้านเราปลูกไว้ที่สวนหลังบ้านเราสัก2-3กอเราก็ นำมาแปรรูป
ถ้า
ทำอะไรก็ได้ครับ
เราควรจะมีประจำบ้านสักกี่กอดีพี่ตั้มสมมติว่าคนอยากจะใช้ไผ่แต่ว่าไม่มีที่มีทางเลยหรือว่ามีที่แต่ยังไม่ได้ปลูกที่พอดีกับการใช้ในครัวเรือนนะฮะ
ครับ ประมาณสัก4-5กอนี่ผมว่าก็โอเคนะครับถ้าเราคิดที่เราอยากจะสร้างทำเก้าอี้ทำโต๊ะ
อืม คอกวัวคอกควายพวกนี้เนาะพี่ตั้มเนาะมันก็ใช้ในการเกษตรทำ
ใช่ครับ คือเป็นไม้สารพัดประโยชน์นะครับ
นั่งร้านค้ำผักแปลงผัก
ครับอย่างไม้สักนี่กว่าเราจะได้ใช้ก็10
ผลไม้
ปี
ครับ
แล้วพอเราตัดก็อีก10 ปี
ครับ
แต่ไม้ไผ่เนี่ย3 ปี 4 ปีเราก็ตัดได้5
ครับ
ปีเราก็ตัดได้
ครับ ตรงนี้ก็ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อผ่านพี่ตั้มได้เนาะ
ได้ครับ
แล้วพี่ตั้ม บอกเบอร์โทรนิดนึงฮะเผื่อมีพี่น้องสนใจ
0929947816 ครับตั้มไผ่ซางหม่นครับ
ขออีกครั้งหนึ่งครับ
0929947816 ครับตั้มไผ่ซางหม่นครับ
ครับอันนี้คือเจ้าของสวน เป็นทั้งผู้ผลิตและผู้จำหน่าย ราคาย่อมเยาสำหรับเกษตรกรผู้ที่สนใจจะปลูกไผ่ติดต่อกับสวนไผ่กรรณิกานะฮะพี่ตั้มไผ่ซางหม่น ขอบคุณครับ